มาทำกระทงขนมปังกันค่ะ ขั้นตอนการทำง่ายมากๆ มาลงมือทำกันเลยค่ะ กระทงขนมปังของเราเราจะใช้ขนมปังทั้งหมด ห้า แผ่นนะคะ แบ่งออก สอง แผ่นค่ะ เราจะไว้ใช้เป็นฐานรองค่ะจากนั้นนำขนมปัง
จาก
สาม แผ่นที่เหลือมาตัดแบ่งเป็น สี่ ส่วนค่ะ ตัดแบ่งให้เท่าๆกันเลยนะคะ ตัดแบ่งออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะจากนั้นให้เรานำขนมปังที่เราตัดแบ่งเรียบร้อยแล้ว ใช้นิ้วบีบๆช่วงปลายขนมปังให้แบนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นพับด้านข้างขนมปังให้เข้าหากันค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วกดกดขนมปังให้แน่นๆเลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบขนมปังที่เราตัดแบ่งไว้เลยนะคะ เสร็จครบเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มประกอบกระทงกันเลยค่ะ วางฐานลงไปหนึ่งแผ่นก่อนค่ะ ในการเชื่อมกลีบกระทงเราจะใช้เป็นไข่ขาวนะคะ ทาไข่ขาวลงบนขนมปังแบบนี้เลยค่ะจากนั้นเราก็นำกลีบกระทงที่เราเตรียมไว้มาจัดวางเรียงให้สับหว่างระหว่างแผ่นกันค่ะ
ค่ะ
จัดเรียงกลีบกระทงไปเรื่อยๆจนเต็มขอบขนมปังค่ะ หรือเพื่อนๆจะเลือกแบบตามชอบได้เลยนะคะ ดูตามสัดส่วนขนาดแผ่นและจัดเรียงตามแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ ติดกลีบกระทงด้านนอกครบเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ มาทำชั้นที่สองต่อเลยค่ะ ทาไข่ขาวลงไปให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็นำกลีบกระทงที่เหลือมาจัดเรียงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำฐานที่เหลืออีกหนึ่งแผ่นมาทาไข่ขาวให้ทั่วค่ะ แล้วก็นำกระทงมาวางติดกับฐานค่ะ ใช้นิ้วกดๆด้วยนะคะ ฐานกับกระทงจะได้ติดกันแน่นๆค่ะ เท่านี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะเอากระทงของเราไปเข้าหม้อทอดอบต่อค่ะ ใช้ไฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ เวลา สิบห้า นาทีค่ะ แต่ต้องคอยหมั่นเปิดเช็คกันด้วยนะคะ เพราะความแรงของหม้อทอดแต่ละบ้านความแรงไม่เท่ากันค่ะ ถ้าใช้เตาอบก็ใช้อุณหภูมินี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงขนมปังออกมาสวยงามมากๆเลยค่ะ เรามาตกแต่งกระทงกันต่อเลยค่ะ นำดอกไม้มาตกแต่งตามที่เราชอบเลยค่ะ เพิ่มสีสันของกระทงด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งกระทงได้ตามชอบกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงขนมปังทำง่ายไหมคะ ปีนี้ใครยังไม่มีไอเดียว่าจะทำกระทงแบบไหนดีแนะนำเป็นกระทงขนมปังเลยค่ะ กระทงขนมปังดีนะคะ เพราะเขาย่อยสลายง่ายและยังเป็นอาหารปลาได้ด้วย และแถมราคาประหยัดด้วยค่ะ ใช้ของไม่เยอะและทำง่ายมากๆเลยค่ะ ทดสอบค่ะว่าเราทำกระทงแล้วกระทงของเราจะไม่จมค่ะ เป็นไงคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ